ที่แล้วเนี่ยที่เราพามารู้จักกับเจ้าส่วนประกอบสำคัญหลักๆ ที่อยู่ในสูตรเฉพาะของเบต้าเฮิร์บก็คือเจ้ามะระขี้นกนะคะ วันนี้เรามารู้จักสารประกอบอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะอันนั้นก็คือโสมอเมริกา ปกติโสมเนี่ยเรามีหลายสายพันธุ์ มีโสมจีน โสมเกาหลี โสมอเมริกา ซึ่งเอทราบมาว่าโสมอเมริกาเนี่ยมีราคาแพงราคาสูงด้วยทำไมพี่หนิงถึงเลือกโสมอเมริกาเนี่ยมาอยู่ในสูตรเฉพาะของเบต้าเฮิร์บคะ
นี่เลยค่ะคุณเอ๊ะเจ้านี่เลยค่ะลองดูนะคะนี่คือโสมอเมริกาหน้าตาเป็นแบบนี้คือมันจะต่างกับโสมตัวอื่นเลยตั้งแต่แหล่งกำเนิดทีนี้มันจะมีงานวิจัยรองรับด้วยนะว่าโสมอเมริกาเนี่ยนะคะมันมีสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งชื่อกินเซนโนไซด์ ตัวนี้มันเป็นสารสำคัญที่ออกฤทธิ์คล้ายๆการทำงานของอินซูลินเลยซึ่งมันช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีเลยโสมอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเราได้แค่นี้มันสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลดความดันโลหิตสูงแล้วก็ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์ในร่างกายของเราด้วยคนที่ได้ทานเขาจะรู้สึกมีกำลังวังชามากขึ้นมีพละกำลังผู้ที่เคยทานเบต้าเฮิร์บเนี่ยเคยมี feedback กลับมาไหมคะว่าเวลาเขาทานเบต้าเฮิร์บไปแล้วเขารู้สึกมีกำลังวังชามากขึ้นยังไง
ใช่มี feedback กลับมาว่าอุ้ยพอทานเบต้าเฮิร์บแล้วแบบจากที่นอนติดเตียงมีแรงลุกขึ้นมาเดินได้
นั่นแหละค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากการทานเบต้าเฮิร์บความพิเศษของมันทำให้ทีมวิจัยเราเนี่ยได้เลือกใช้และใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าเฮิร์บ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลยค่ะว่าสารสกัดทุกตัวที่อยู่ในกล่องเบต้าเฮิร์บเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะและเป็นสารสกัดที่ดีมีคุณภาพ สามารถช่วยดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีเห็นผลจริงนะคะสำหรับคนที่สงสัยและอยากสอบถามข้อมูล หรือว่าอยากสั่งซื้อเนี่ยสามารถติดต่อแฟนเพจ Facebook เบต้าเฮิร์บได้ทั่วประเทศ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลคุณตลอดเลยค่ะ